ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาเจอกับเฟิร์นอีกแล้วนะคะ ในเพจ Asia Bookie Live Thailand วันนี้เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลกันค่ะ เราก็มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยนะคะ ท็อฟฟี่สีน้ำเงินนะคะ ถูกทางพรีเมียร์ลีกนะคะ ตรวจสอบบัญชีของสโมสรนะคะ และพบว่ามีการขาดทุนไปถึง สามร้อยเจ็ดสิบสอง ล้านปอนด์นะคะ ในช่วง สาม ปีหลังสุด ซึ่งมากกว่าเกณฑ์ที่ทางพรีเมียร์ลีกเนี่ยกำหนดไว้ถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านปอนด์ทำให้พวกเขานะคะ ถูกหักแต้มนะคะ ไปทั้งหมด สิบ คะแนน และทำให้ตอนนี้นะคะ ตกไปรั้งรองบ๊วยของตารางค่ะ การถูกตัดแต้มของเอเวอร์ตันนะคะทำให้เกิดกระแสกดดันพรีเมียร์ลีกนะคะ ถึงกรณีของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะคะ ที่มีโทษผิดทางการเงินถึง หนึ่งร้อยสิบห้า คดี ตอนนี้นะคะก็ใช้เวลายืดเยื้อมานะคะ ตั้งแต่ต้นเดือนกุมภาพันธ์ ซึ่งโทษนะคะอาจนำไปสู่การตัดแต้มที่มากกว่าหรืออาจจะพ้นลีกไปเลยค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มิเกล อาร์เตต้านะคะ กุนซือของอาร์เซนอลนะคะ ยืนยันว่ายังอยากให้โทมิยาสุนะคะค้าแข้งกับทีมต่อไปค่ะ กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นนะคะ ได้มีข่าวกับทางไบเยิร์นมิวนิกของโทมัสทูเคิลนะคะ ที่ต้องการตัวเขาไปร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมนี้ค่ะ แต่ว่าในงานแถลงข่าวนะคะ ก่อนเกมบุกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ย ทางมิเกล อาร์เตต้านะคะ ก็ได้ยืนยันความสำคัญของนักเตะนะคะ และอาจรวมถึงการพิจารณายื่นสัญญาฉบับใหม่นะคะ ในอนาคตแทนที่สัญญาฉบับเดิมที่เหลืออยู่เพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นนะคะ แต่ก็ยังมีออปชั่นสัญญาอีกหนึ่งปี และทางมิเกล อาร์เตต้านะคะ ก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าผมประเมินเขาเอาไว้สูงมาก และผมต้องการให้เขาอยู่กับทีมต่อ เขาอาจเป็นส่วนหนึ่งในแผนของเราแน่นอนอยู่แล้วนะคะ เขาได้รับความรักและเคารพจากทุกคนในทีม เขาอยู่ในระดับที่ยอดเยี่ยมเราต้องการเพื่อสร้าง Impact ค่ะ
บอลก็มีเกมก็มา เอ็ม แปดแปด Thailand ที่หนึ่งของเอเชีย ความบันเทิงครบจบในเว็บเดียว
และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ ในฤดูกาลนี้นะคะ วารานะคะ ตกมาเป็นตัวเลือกลำดับรองนะคะ จากปัญหาสภาพร่างกายนะคะ ที่มักจะมีอาการบาดเจ็บและเรื่องของแท็กติกนะคะ โดยเริ่มจากเกมแมนเชสเตอร์ดาร์บี้นะคะ ที่เทนฮากเนี่ย drop วารานมานั่งสำรองนะคะ พร้อมส่งจอห์นนี่อีแวนจับคู่กับแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะ โดยให้เหตุผลว่ากองหลังทีมชาติอังกฤษเนี่ยเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟฝั่งขวาได้ดีกว่า ซึ่งมีรายงานว่าทั้งคู่เนี่ยเริ่มมีปัญหานับตั้งแต่นั้นนะคะนับตั้งแต่นั้นนะคะ วารานก็ได้ลงสนามในฐานะตัวสำรองเพียงแค่ สาม เกม รวมถึงเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะ เปิดบ้านเฉือนลูตันทาวน์ไปที่ หนึ่งประตูต่อศูนย์ด้วย และตอนนี้นะคะตามรายงานนะคะ ก็มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยให้ความสนใจที่จะคว้าตัววารานนะคะ ไปร่วมทีมในเดือนมกราคมนี้นะคะ ด้วยค่าตัว ยี่สิบห้า ล้านปอนด์นะคะ แต่ว่าอาจจะติดเรื่องค่าเหนื่อยนะคะ ที่สูงถึง สา แสนสี่หมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวต่อมากันเลยนะคะ มาริโอ บาโรเตลลี่นะคะ ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์พุ่งชนกำแพงในอิตาลีนะคะ และโชคดีที่เจ้าตัวเนี่ยไม่ได้รับบาดเจ็บหนักนะคะ ซึ่งตามรายงานนะคะ เผยว่ารถยนต์ส่วนตัวของอดีตดาวยิงแมนซิตี้นะคะ เสียหลักพุ่งชนกำแพงในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะคะ ตามเวลาท้องถิ่นในสภาพรถยนต์หรู Audi คิว แปด นะคะ มูลค่า หนึ่งแสน ปอนด์ พังเสียหายโดยที่ไม่มีรถอื่นเกี่ยวข้องในเหตุการณ์ครั้งนี้นะคะ หลังจากเกิดเหตุนะคะ บาโลเตลลี่นะคะ สามารถลุกมาจากรถยนต์ได้เองและนอนรอทีมแพทย์เข้ามาให้ความช่วยเหลือ โดยที่ไม่มีอาการบาดเจ็บรุนแรงแต่อย่างใดนะคะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีการรายงานว่าบาโลเตลลี่เนี่ยไม่ยินยอมให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะเป่าแอลกอฮอล์โดยเขาได้รับอนุญาตนะคะ ให้พักฟื้นร่างกายอยู่ในอิตาลีต่อไปค่ะ และเรามาต่อกันที่ข่าวสุดท้ายกันเลยนะคะ เป็นข่าวที่อาจจะทำให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยแอบเซ็งๆกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าตอนนี้มีรายงานออกมานะคะ ว่าเมสันเมาส์นะคะ มีอาการบาดเจ็บแล้วก็จะต้องมีการทดสอบทางการแพทย์นะคะ เพื่อดูว่าจะต้องพักฟื้นนานเท่าไหร่ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยก็มีการคาดการณ์ออกมานะคะ ว่าอาจจะต้องมีการพักฟื้นราวๆประมาณหนึ่งเดือนนะคะ และแน่นอนว่าเจ้าตัวเนี่ยจะไม่ได้ลงในเกมวันอาทิตย์นี้นะคะ ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพบกับเอเวอร์ตันนะคะ บอกเลยว่าน่าเสียดายมากๆ เพราะว่าตอนนี้เมสันเมาส์นะคะ ฟอร์มกำลังดีเลยแล้วก็เจ็บอีกแล้วนะคะ ยังไงก็รอติดตามนะคะ แมตช์วันอาทิตย์นะคะ เวลา ห้าทุ่มครึ่งนะคะ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเอเวอร์ตันนะคะ ยังไงก็รอติดตามกันค่ะ และถ้าใครนะคะอยากจะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับฟุตบอลแบบนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตามเพจ Asia Bookie Live Thailand เอาไว้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย